เฮ้ยถอดแมสก่อน ตีสิบครับงัดมาจากตรงนู้น เอาขึ้น เอาขึ้นแล้วมันติดผัก
ตัวเหี้ย ถ้าตัวเบา
อยู่บนผักเลยอันนี้ถึงดินไหม
ฮะไม่ถึง โอ้โหถังไม่ถึงเลย มันไปไม่ได้แล้ว
โอ้สุดๆเลย
โอ้โหเหี้ย ไปถึงพื้นแล้วอะ อุ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยลึกเหรอ
ลึกดิ งัดไปเลยนะ
เดี๋ยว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 วางโทรศัพท์มัน
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ นี่ชะโดดำ ไอ้ไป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 ใหญ่ใหญ่
เหี้ยมาไม่ได้ติด
เฮ้ย ฟังไงฟังไง
โหแรงโคตรดีเหี้ยหลายก๊อกเลย โอ้ยเหี้ยโคตรให่ญ่
หูเจ็ดแม
ดับไฟเลยแป๊ะแป๊ะเดี๋ยวดึงมา โอ้โห
โอ้ยสัส
โคตรใหญ่ โอ้
เจ็ดแม่ชะโดดำ
ขอบคุณจานแป๊ะครับ